สวัสดีครับทุกคนนี่วันนี้ก็
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรามาอยู่กันที่สถานที่ที่หนึ่งเนาะลุงบอลเนาะ
ใช่
แม่งเป็นลักษณะคล้ายๆคฤหาสน์
เป็น คฤหาสน์ครับผม
เนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตะบอลเคยมาแล้วที่นี่
ใช่ผมเคยมาแล้วใช่ใช่
ใช่ไหมตอนที่มาทำรายการกับอีเจบอลลี่ใช่ไหม
ใช่ผมมาเคยมาครั้งหนึ่ง
อ่ะแล้วเคยเข้ามาสำรวจตอนกลางวันไหม
ไม่เคย
ไม่เคยใช่ป่ะ
ไม่เคยเข้า
อ่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปสำรวจในคฤหาสน์ด้านในนะครับผมไม่รู้ประวัตินะครับว่าประวัติที่เนี่ยมีเรื่องราวอะไรยังไงแล้วก็มีความเป็นมาเป็นอย่างไรแต่ว่ากันว่านะครับนะ
ใช่
ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ที่ได้มีโอกาสเนี่ยก้าวเข้ามาที่เนี่ย มักเจออะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายในเดี๋ยวผมกับตะบอลนะครับจะพาท่านผู้ชมสำรวจบรรยากาศ แบบเวลากลางวันตอนนี้ก็ประมาณ6 โมง
6 โมงครับ
เนาะเดี๋ยวเราจะใช้เวลาสำรวจประมาณสักครึ่งชั่วโมงด้านใน แล้วก็มาดูกันว่า ข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับหนุ่มปะลุงบอลเราไปกันเลย โอเคทุกท่านผู้ชมครับตอนนี้นะเราก้าวเข้ามาสู่ด้านในของ คฤหาสน์นะครับและที่สำคัญนะครับอยากจะบอกกันเลยว่าเท่าที่ผมดูด้วยตาเปล่าตอนเนี้ย ลุงบอลคิดว่ามันสร้างเสร็จหรือยังอ่ะ
ประมาณ 90%
90% คิดว่าน่าจะสร้างเสร็จแล้วเพราะว่าผมมองเนี่ยเหมือนโครงสร้างเนี่ยจะสมบูรณ์แล้วแหละ
ใช่โครงสร้างเขาอะ
แต่ อาจจะมีการเหลือเขาเรียกว่าไงปรับปรุงต่อเติมเพิ่มเติมนิดหน่อย
ใช่
แต่โดยรวมนะครับผมไม่รู้นะว่าที่เนี่ยคฤหาสน์มีไว้ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวหรือเปล่า
ใช่
หรือเป็นคฤหาสน์บ้านคนมีเงิน
อืม
แต่ว่าประวัติผมบอกคำเดียวผมไม่รู้
ประวัติเราไม่รู้ครับ
เนาะงั้นเดี๋ยวเราไปแบบเรียลไทม์เลยไปเดี๋ยวผมไปหยิบกล้องก่อน
แต่ ผมบอกเลยเลยว่าที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ย ยังไม่ทันเข้าเลย
ยังใช่ไหม
หลอนแล้วอะเอาจริงๆน่ากลัวนะเว้ย
บรรยากาศนี่คือหลอนแล้วนะ
บรรยากาศได้เลยอะไป
ไป
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ผมต้องให้ลุงบอลนำเพราะว่า รอบที่แล้ว ลุงมา โหดูดิ
นี่แค่ดูบรรยากาศแค่ตรงนี้ เนี่ยนี่ขนาดแค่ประมาณ6 โมงกว่าๆนะ
นะ
ก็น่ากลัวแล้วอะป่าลุง
ไม่มีอะไรแน่นอนนะ
ไม่มี
อ่ะทุกคนครับถ้าเกิดเห็นคลิปนี้นะช่วยกันกด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งติดตามการแจ้งเตือนเราไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
ใช่
โห
เนี่ยมาดูดิ
เฮ้ยดูดิสมบูรณ์แล้วจริงๆอ่ะ
ประมาณ80%แล้วอะ
80% ได้ไหม
ใช่ประมาณ80-90%แล้วอะ
โหถ้าไม่มีไฟนี่มืดเลยนะ
มืดเลย
โอ้
เนี่ยแล้ว
กี่ชั้นวะเนี่ยลุง
ลุงลองเข้ามาตรงนี้แล้วลองแพนขึ้นไปดิ
โหทุกคนดูฮะ
ดูดิ
3 ชั้น
คือถ้าเสร็จอะอลังการขนาดไหนอะ
3 ชั้น
เนี่ย แล้วดูบรรยากาศ
โอ้ใหญ่เนาะ
ใหญ่มากอะ
แล้วไอ้ที่เขาปิดอยู่นี่คืออะไรอ่ะ
เนี่ย
เป็นอะไรอ่ะคืออะไร
ตรงเนี้ยเหรอ คือในความคิดผมนะเหมือนแบบว่าจะทำเป็นบ่อน้ำพุอะ
อ๋อ
เนี่ย พอดูจากแท่นอย่างเงี้ยเหมือนทำเป็นบ่อน้ำพุหรือเปล่า
โอ้ค้างคาวบินละ ทุกคนฮะค้างคาวเริ่มบินแล้วเว้ย
เอ้ยค้างคาว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ไง
โอ้ค้างคาวเยอะ
ค้างคาวเยอะนะ
ไป อ๋อนี่ฮะเดี๋ยว
ยังมีเนี่ย เหมือนเขาจะทำเป็นบ่อน้ำพุอ่ะ
เป็นบ่อน้ำพุคล้ายๆบ่อน้ำพุเนาะ
ใช่
โหทุกคนฮะแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่า ค้างคาวเยอะมากนะครับนะ
เยอะจริง
อ๋อกำลังจะสร้างด้วยซ้ำมั้งเนี่ย มีการล้อมเนี่ย
ใช่อันเนี้ยเหมือนกำลังจะสร้าง
ใช่ไหม แล้วฝั่งนู้นเหมือนกัน
เหมือนกันฝั่งนู้นก็เหมือนกันกับอันนี้เลย
โห น่ากลัวว่ะ
แต่น่ากลัว
ป่ะเดี๋ยวเราสำรวจกันก่อน ป่ะ
เนี่ยแล้วดูเด็ให้ดูแต่ละห้องเนี่ยดูดิ แล้วบรรยากาศได้เลยอะ
ทุกท่านครับ
เนี่ย
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับนะตอนนี้ จะเห็นว่ามีค้างคาวบินแล้วนะ
แต่บอกนะว่าค้างคาวเยอะนะตรงเนี้ย เนี่ยแล้วดูแต่ละห้องดิ เนี่ยดูดิ อลังการแค่ไหนอะ
เนาะ
แต่บอกเลย
อันนี้คือห้องหนึ่งเลยใช่ไหมหรือว่าอ๋อเข้าใจละเป็นห้องแบ่ง
เนี่ย เป็นห้องแบ่ง เนี่ย
อ๋อเป็นห้องแบ่งเว้ย
ใช่สองฝั่ง
ในเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังหน่อยลุง
ไปดิ เนี่ยดู
โอ้ด้านหลังจะเป็นวิวเนาะ
อันนี้คือเป็นวิว
อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเราได้รับอนุญาตถ่ายรายการเข้ามาถ่ายรายการอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ใช่ ใช่อันนี้เราเข้ามาอย่างถูกต้องนะ
ท่านผู้ชมครับ เราเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเพราะสถานที่แห่งนี้นะครับนะเป็นสถานที่ของผู้ใหญ่เขา
ใช่
อนุญาตให้เราเข้ามาถ่ายทำรายการจะบอกได้เลยว่าด้านหลังเนี่ยจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่ ดูฮะ
เนี่ยให้ดูแค่นี้พอ เนี่ยดูดิ ปะ ยังมีโซนอื่นอีกเยอะ
เป็น ยังมีโซนอื่นใช่ไหม โอเค
เนี่ยดูแต่ละห้องดิ
โอ้ไหนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเป็นวิว
เป็นไง วิวโคตรสวยอะ
ทิวทัศน์เลยฮะวิวสวย
คือบอกนะถ้าเสร็จนี่แบบ อลังการมากอะ ไป
นี่ผมมองเป็นภาพเหมือนแบบ เขาเรียกไงบ้านคนรวยที่แบบ
บ้านคนรวยอะ
มีหลายๆครอบครัวอยู่ร่วมกันอะ
ใช่เหมือนแบบครอบครัวใหญ่เลยอะ
ครอบครัวใหญ่ๆเลยแล้วแบ่งโซนแบ่งอะไรแบบชัดเจนนะครับผม ไป อันนี้โซนแรกเนาะ
นี่แค่โซนเดียวนะยังมีอีก
แล้ววันนั้นที่มาถ่ายรายการอะลุงบอลเจออะไรพอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
แต่
เจอลักษณะแบบไหนเจอหรือว่าเห็นเป็นอะไร
ไม่วันนั้นที่ผมมาถ่ายรายการอะเนี่ยเดินอยู่ชั้นนี้นี่แหละ
อ่า
แล้วผมก็เหมือนว่า คือประวัติอะเราไม่รู้แต่วันนั้นอะที่ผมได้ยินเนี่ยได้ยินเสียงเด็กเรียกได้ยินเสียงเด็กคุยกัน
อ่า
แล้วเหมือนเขาเรียกผมก็เลยเดินตามมาแล้วผมก็เดินขึ้นไปข้างบน
อ่า
แล้วหลังจากนั้นอะ ผมตอนแรกผมอะได้ยินเสียงอีเจอยู่แต่พอสักพักหนึ่งอะผมไม่เห็นไม่ได้ยินเสียงใครเลยเว้ยผมก็เดินตามหาเจ๊อะ
เหรอ
เนี่ยเดินวนอยู่อย่างเงี้ย
อ่ะ
แต่ไม่เห็น
เออว่ะแปลก ทั้งที่ มันก็ไม่ได้มีห้องลึกลับซับซ้อนนะแต่ก็
ใช่
น่ากลัวว่ะ
เนี่ยผมเดินวนอยู่ตรงเนี้ยลุง
เนี่ยเหรอ
ผมเดินหามันอะ
โอ้ท่านผู้ชมดูว่า
หาไม่เจออะ
ผมว่า ถ้าผมมองจริงๆตอนนี้ก็คือแม่งซับซ้อนว่ะ
ซับซ้อนมากอะ ไปดิเดี๋ยวเราลองไปดูข้างบนกัน
ไปดูข้างบนดีกว่าไหมขึ้นทางไหนล่ะทีนี้อุ้ยอันนี้ประตูห้องอะไรอะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นอีกห้องนึง
ไปดูได้ไหม
ได้ห้องนี้ก็ได้
ลองมองลองดูหน่อย
นี่ อันนี้ก็เป็นอีกห้องนึงเหมือนกัน
โอ้ประตูสวยนะเนี่ยประตูไม้อย่างนี้แพงนะ
สวยมาก แพงนี่ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนึง
แต่ว่าลื มใส่แมสมาว่ะ
เออ
เขาขี้ยังข่าวเยอะมาก
เนี่ยดูดิ อันนี้ก็คือเป็นห้อง เนี่ย
เป็นโซนห้องห้องหนึ่งเลยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอ อ๋อแล้วข้างนอกเห็นเหมือนมีรถแมคโครเป็นแมคโครเก่าเนาะ เป็นแมคโครเก่าที่เขามาจอดทิ้งเอาไว้
เป็นไหม ใช่เขามาจอดทิ้งไว้เฉย
โอ้ยก็เป็นห้องอย่างนี้เลยนะทุกคน ว่ะ
เนี่ยดูดิ
แล้วก็ทะลุไปโซกทางนู้นได้ด้วย
ก็ทะลุไปนี่ เนี่ย
อ่ะ โอ้นี่ไงล้อรถเข็นรถปูน อ๋อนี่น้ำพุ
ใช่เขาทำเป็นเหมือนน้ำพุ
อ๋อครับท่านผู้ชมครับจะเห็นว่าสองฝั่งจะเหมือนกันนะคือเป็นน้ำพุโอ้ไม่ธรรมดานะบ้านหลังนี้
ใช่ ทำให้ธรรมดาเลยแหละ
นะ ไม่ธรรมดาเลยแหละเท่าที่ดูนะ3ชั้น แล้วก็น่าจะเป็นโอ้ดูลุงบอล นี่ดูฝาผนังนี่เป็นไง
โอ้โหฝาผนังอย่างสวยอ่ะ
สวยนะ เป็นนี่ฮะเป็นช้าง
เนี่ยคือแบบถ้าเสร็จนี่สวยเลยอ่ะ
เป็นภาพจิตรกรรม
ดูดิเนี่ย คือถ้าเสร็จอะสวยมากอ่ะ
ปะ
เนี่ยแล้วดู
ทุกคนนะเดี๋ยวเราจะต้อง เซฟไฟไว้บางส่วนนะครับ
เอ็มมาดูห้องนี้ดิ
อะไร
หลอนไหมล่ะ
โอ้ค้างคาวเต็มเลย
ดูดิแต่ค้างคาวเยอะ
เฮ้ยผมว่าอ๋อเอ้ยลิฟต์ปะเนี่ย
ไม่อาจจะใช่
เอ้ย เดี๋ยวผมดูก่อน
อาจน่าจะใช่นะ
เฮ้ยลุงผมว่าไม่ใช่ว่ะ
หรือว่าเขาทำเป็นห้องอะไรวะ
เป็นห้องโอ้ลุงค้างคาวเต็มเลย
อุ้ยค้างคาวเยอะ อืม
ค้างคาวเยอะนะทุกคนเดี๋ยวขอปิดจมูกไว้ก่อน ค้างคาวเต็มเลยฮะ
เรา ขึ้นข้างบนกันดีกว่านี่อันนี้ทางขึ้นข้างบน
ขึ้นข้างบนดีกว่าปะ ห้องเมื่อกี้นี่ค้างคาวเยอะมาก
เนี่ยดูดิ
โหบันไดสองฝั่งเลยวะ
เนี่ย แล้วก็จะเป็นห้อง
อ๋อไม่ใช่เมื่อกี้ผมดูแล้วไม่ใช่ลิฟต์มันเป็นห้องลักษณะเป็นเหมือนห้องซอยห้องแยกออกมา
เนี้ย ใช่
แล้วก็จะมีห้องน้ำห้องครัว นะครับ เดี๋ยวขาลงมาเนี่ยเราแวะดู
เดี๋ยวเราเข้าแวะให้ดู
เดี๋ยวเราไปดูข้างบนก่อน โห ใหญ่จริง อลังการมาก
อลังการจริง ไม่ใช่แค่อลังการอย่างเดียวนะน่ากลัวด้วยดิ นี่แหละ ผมจะเล่า ก่อนก็คือที่ผมเจอก็คือห้องนั้นแหละ
ไอห้องข้างล่างเมื่อกี้เนี่ยนะ
ห้องข้างล่างเมื่อกี้นี้แหละ
อ่า
ที่ว่าเป็นเสียงเหมือนเด็กอ่ะเขาเรียกเนี่ยแล้วผมก็วิ่งขึ้นมา
อ่า อ่า
เนี่ยผม วิ่ง ผมได้ยินเสียงไปถึงชั้น3อ่ะ
เป็นเสียงแบบไหนอ่ะ
เป็นเสียงเด็กผู้หญิงอ่ะพี่มานี่ที่ตามหนูมา
เฮ้ย
พี่วิ่งตามหนูมาค่ะ
ขนลุก
นี่ แหละ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อเฮ้ยขนลุกว่ะ
แล้วผมก็วิ่งตามขึ้นไปถึงข้างบนแต่ผมไม่เห็นใครเลยแล้วเสียงก็หายไป
เนี่ยนะขึ้นมาข้างบนเลยนะ
เดี๋ยว
อ๋อเนี่ยเหมือนเขาลื้อเนาะ
เหมือนประมาณเขาลื้อ เนี่ยแล้วดูโครงสร้างดิ
ทุกคนดูดิ
เนี่ย
โอ้โคตรอลังการเลยอะ
แล้วดูแต่ละห้องนะ
โอ้จะเป็นห้องหมดเลย
ใช่
ทุกคนนะจะขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมจะมีห้อง
เนี่ยมาดูดิ
เฮ้ยหรือจะเป็นรีสอร์ทให้คนพัก
แต่ละห้อง ผมก็เราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาจะทำเป็น เหมือนรีสอร์ทหรือเป็นบ้านส่วนตัวอันนี้เราก็ยังไม่รู้แต่ดูแต่ละห้องดิ
เออว่ะ ท่านผู้ชมดูฮะ
เนี่ย
โอ้อันนี้คือห้องหนึ่ง
ก็คือห้องหนึ่งแล้วก็เป็นซอยอีกอ่ะ
อ๋อเป็นห้องเดียว
เนี่ย
เออว่ะ
เราก็เลยไม่มั่นใจว่าเขาจะทำเป็นอะไร
เออว่ะไหนลอง
เนี่ย
ทุกคนเราเข้าไปดูซิ
เรามาดูข้างในดิ
ข้างหลังก็จะเป็นวิวที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับแต่ว่าตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ใน บริเวณชั้น2ของตัวอาคาร นะครับแล้วก็จะเป็นห้องซอยแยกออกมา
เนี่ย แล้วก็เป็นเขาจะซอยเป็นอย่างเงี้ย
ต่อครับท่านผู้ชมดูฮะ นี่
เนี่ยดูบรรยากาศ
ฮะดูบรรยากาศ นี่ฮะดูครับ ผมว่าวิวดีนะ
วิวดี
ถ้าเกิดว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วแบบว่ามีคนมาพักอะไรพวกนี้ผมว่าวิวดีนะท่านผู้ชมดูฮะเห็นไหม
เนี่ย
เป็นบรรยากาศที่แบบ เออว่ะ ไป
วิวดีจริง
เราเข้าไปดูข้างในกัน นี่จะเป็นห้องใหญ่ห้องหนึ่งเลยนะ ห้องครัวห้องนอนห้องน้ำ ห้องรับแขก
เซตเลยอ่ะ
เซตหนึ่งอ่ะห้องเนี้ยเซตหนึ่งเลยเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่ง ไม่น่าจะมีคนจรเนาะ
ไม่มี
ชัวร์นะ
ชัวร์
ผมแม่งก็เริ่มระแวงว่ะ
การันตีได้เลยว่าไม่มีคนจร
เฮ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะ
เอ้า
เดี๋ยว
ชัวร์ปะเนี่ย
ไม่มี
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
ไม่มี
หรือค้างคาวบินชนวะ
ไม่น่านะลุงค้างคาวจะ
ทุกคนครับผมเดินมาแล้วก็อยู่ดีๆต
ชนแรงขนาดนี้เลยเหรอั
วสปริง ไอ้สปริงสายไฟเนี่ยมันเด้ง มันเหมือนไม่ถูกดึงอ่ะ
เหมือนคนอย่างนี้ป่าวะ
เหมือนแรงดึงเลยเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ย แต่ ผมบอกได้เลยนะว่าไม่มีใครมีแค่เราสองคนนี่แหละ
ทุกคนผมเดินขึ้นมากันสองคนนะว่าจะค้างคาวบินชนมันก็ไม่น่าใช่นะ
ไม่ใช่
เฮ้ย ปะลงมา
เฮ้ยเดี๋ยว เสียงอะไรอ่ะ
ได้ยินเหรอ
ได้ยินดิลุงได้ยินปะ
ผมไม่ได้ยินนะเมื่อกี้ผมไม่ทันฟังแป๊บนึงนะตอนนี้ลุงบอลเขาได้ยินเสียง
เสียงแบบ ฮึ นี่ไง
ได้ยินไหมทุกคน
ได้ยินยัง
เสียงมันจะกล้องมากเลยมันเป็นเสียงแบบที่ลุงบอลบอกเลยคือเสียงแบบ
ลากยาวเลยเมื่อกี้เนี่ย
แล้วต้องบอกก่อนนะ ตรงจุดที่เราอยู่เนี่ยอยู่ห่างไกลจากถนนเยอะมาก
ใช่
เพราะฉะนั้นไม่ใช่เสียงรถแน่นอนครับ มันเป็นเสียงแบบ
นี่ไง
ได้ยินไหม
ได้ยินยัง
เฮ้ยได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ได้ยินนะ คือบอกก่อนเลยนะว่าที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นป่าล้อมรอบเลยนะ
ใช่มันเป็นป่า
มันไม่มีถนน มันห่างไกลจากถนนเลยเอาง่ายๆอุ้ย
เฮ้ย
นี่ไง
ใครอ่ะ
อันนี้เสียงเดินแล้ว
ใครเดินขึ้นมา
ใครครับ
เฮ้ย
เชื่อผมหรือยัง
เดี๋ยว เราต้องรีบสำรวจก่อนที่ตะวันจะตกดิน
ไปแล้ว ผมบอกเลยนะเอ้ยเสียงเดินจริงด้วย
ใช่มันเป็นเสียงเดิน
เนี่ย ผมบอกก่อนเลยนะ ตะวันตกดินเมื่อไหร่อะยิ่งกว่านี้อีกที่เนี่ย
ใช่ไหม
โอ้
คือมืดทุกอย่างมืดหมดเลยนะ
มืดมืดมาก
ทุกคนนะเมื่อกี้ผมได้ยินเหมือนเสียงคนเดินนะ แต่ห้องมันใหญ่อะ
ใหญ่มากอะ
ห้องใหญ่ทุกคน
ดูดิ เดี๋ยว
ห้องน้ำ
ให้ดูตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดที่ว่า เป็นเสียงเด็กที่เขาเรียกผมขึ้นมาข้างบนอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูอันนั้นนะยิ่งกว่านี้อีก
โหมียิ่งกว่านี้ด้วย
โอ้โหเดี๋ยวลุงเห็นแล้วลุงจะแบบ ข้างบนอ่ะ
เฮ้ยทุกคนฮะแต่ผมบอกกันเลยนะว่าสถานที่แห่งนี้นะ ถ้าเกิด มีใครเป็นอะไรไปขึ้นมาเนี่ย การหานี่ยากมาก
ยากมาก
ยากจริงๆเพราะท่านผู้ชมจะเห็นด้วยตาเปล่าเลยนะว่ามันซับซ้อนมาก
อันเนี้ยคุณลองดูตรงนี้
ดูดิ
เนี่ย คือจะบอกว่าถ้าใครหายไปสักคนหนึ่งเนี่ยความซับซ้อนนี่แบบเยอะอ่ะ อุ๊ย ได้ยินปะ
แป๊บนึง ผมน้ำลายกระเด็นเลย
ได้ยินปะ
มันมีเสียงจริงเว้ย มันมีเสียงจากข้างหน้า
ข้างหน้าเรานี่เลย
เราเลยนะแต่ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเพราะว่า เราใส่ไมค์กันอยู่แต่มันมีเสียงแบบเสียง
เสียงเหมือนคนพูดอ่ะ
ปิดๆเดี๋ยวเปิดนี่ก่อน โอเค
เฮ้ยเสียงยังอยู่เลย
ป่ะ หลอนเลยฮะ อุ้ยถ้าเกิดไม่ติดไฟเข้ามานี่เรามืดเลยนะ
หลอนดิ มืดเลยอ่ะ นี่ขนาดแค่อ่ะ 6:30
เออ
ดูบรรยากาศตอน 6:30
โอ้โห
บอกได้คำเดียวเลยว่าหลอนอ่ะ
ค้างคาวก็เยอะขี้ค้างคาวก็เยอะนะ
อันเนี้
ไปขึ้นไปชั้น 3ก่อนไหม
ยทางขึ้นชั้นต่อไป
ไหนไปชั้น3ที่ลุงบอกก่อนโห
เนี่ย
เป็นไง
โอ้โหข้างบน
เฮ้ย
ยิ่งเอ้ยลุงได้ยินเสียงไหม
เฮียอะไรวะ
เสียงเหมือนคนพูดอ่ะ เหมือนเขาคุยกันอ่ะ
เดี๋ยวชัดเลยเมื่อกี้คือข้างหูผมเลยนะข้างหูผมเลยที่ผมร้องเฮ้ยแล้วผมหันไปอ่ะคือแม่งเป็นเสียงเหมือนคนคุยเว้ย
เออ เหมือนหลายคนอ่ะ
หรือว่าข้างๆมันคุยกันวะ
บ้าลุงข้างๆมันคุยกันได้ที่ไหนล่ะ
ฮะ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
นี่ ลุงมาดูชั้นนี้ดีกว่า นี่แหละ
ผมว่าน่ากลัวจริงว่ะ
ตรงนี้แหละ คือจุดที่เขาเรียกผมเข้าขึ้นมา แล้วลุงลองมาดูตรงนี้ แล้วลองแพนลงไปข้างล่างดิ
โอ้โห ตกไปนี่ไม่เหลือนะ ท่านผู้ชมครับ
แล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวผมจะบอกอีกอย่างหนึ่ง
ว่า
วันที่ผมมาขึ้นมาถึงตรงนี้ใช่ป่ะ ก่อนที่เสียงจะหายไปเขาพูดว่ายังไงว่า
ว่า
โดดลงไปสิ
เฮ้ย จริงดิ
เออนี่ตรงนี้เลย
ทุกคนครับสูงนะ
ดูดิ
หูไม่ต่ำกว่า10 เมตร
เออเสียงสุดท้ายที่ผมได้ยินคือตรงเนี้ยเขาบอกว่าโดดลงไปสิ
โห เฮ้ยไปดูตรงนู้นก่อนไหม
หลอนปะล่ะ
เฮ้ยหลอนหลอนหลอนจริง
นั่นน่ะคือเสียงสุดท้ายที่ผมได้ยิน
มันซับซ้อนนะทุกคน ผมบอกเลยว่า
เนี่ยดูดิดูความซับซ้อน
ซับซ้อนจริงๆ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูบรรยากาศ แบบไลฟ์สดนะครับนะให้ไปดูที่ Facebook เนาะ
ใช่ให้ไปตามต่อที่
ให้ไปดูที่ Facebook
Facebook
ไปดูที่ Facebook ได้เลยเพราะว่าเราจะมีบรรยากาศแบบไลฟ์สดให้ดูกัน
คุณจะได้เห็นมุมแบบ360เลยอ่ะ เนี่ยดูดิ
ไป
อุ๊ย
อะไร
ผมได้ยินเสียงไหม
ทุกคนแป๊บนึงนะ มีเสียงคุยจริงๆมีเสียงคนพูดอะไรไม่รู้เว้ย
อุ้ยใครเดินอ่ะ เสียงคุย
มีเสียงคนคุยกันมีเสียงคนเดินเหมือนพยายามเดินตามผมสองคนมาแต่ผมบอกนะว่าผมกับลุงบอลขึ้นมากันแค่2 คนนะ
มาแค่สองคนเอง
ทีมงานเราไม่ได้ขึ้นมาด้วยนะ
นี่แหละไอ้จุดเนี้ยที่ทำให้ผมหลอนสุดก็คือเสียงที่เสียงสุดท้ายที่ได้ยินอ่ะ เขาบอกว่าโดดลงไปสิ
ใช่เหรอ
เออเนี่ยตรงนี้แหละ
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ อันเนี้ย เขาสร้างเหมือน
ผมไม่มั่นใจว่าตรงนี้
เออทุกคนเหมือนอะไรวะ
ไม่ถ้าลองคิดดีๆว่า อันนี้คือชั้นสูงสุด
ใช่
แต่ว่าจะทำเป็นแบบเหมือนห้องไว้ นั่งเล่นไว้ดูหนังหรือเปล่า
อ๋อ home theater
เออเหมือนประมาณ home theater ถูกป่ะ
ห้อง home theater
อันนี้วางทีวี
อืม ห้อง home theater
เฮ้ยเดี๋ยว
ทุกคนบรรยากาศเริ่มแปลกว่ะ
เสียงอะไรวะ มันเป็นเสียงคนคุยกันอะ
ใช่
เนี่ยอุ้ย
ไม่ใจเย็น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 ทุกคนฮะตอนนี้บอกก่อนนะมันแปลกจริงบรรยากาศมันแปลก
แปลกเลยอะ
มันมีเสียงที่เราไม่อยากได้ยินแทรกเข้ามานะครับ
อุ้ยข้างหลังเลย
คล้ายๆคนเดิน
เสียงเหมือนคนเดินเหยียบไม้มาเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ในความสันนิษฐานของเราที่เราเห็นนะ
เออที่เราเห็นเนาะ
คืออาจจะเป็น home theater
แต่ผมชอบวิวข้างนอกมากเลยมากเลยอะ
วิวสวยมากอะ
วิวสวยมากทุกคน เดี๋ยวพาไปดูนะฮะวิวคือแบบ เห็นภูเขาเลยมันสามารถออกตรงไหนได้วะลุง
ผมไม่
อ๋อนู่นนู่นไปพาไปดูหน่อย
ข้างนอกมั้ง
เดี๋ยวให้ทุกคนให้ท่านผู้ชมได้เห็น คือวิวดียามเย็น
วิวดีจริง
ยามเย็นแบบว่าพระอาทิตย์ตกดินอะไรประมาณเนี้ย
เนี่ย แต่ให้เขามองไปตรงๆอย่างเงี้ย
อ๋อเขา จะมีทางขึ้นเป็นจุดชมวิวด้วย
เนี่ยให้เขามองตรงไปอย่างเงี้ย
โอ้ทุกคนดูฮะ ว้าว
เนี่ยให้เขามองตรง
ทุกคน ดูดิ โอ้
เนี่ย
ย
อุ้ยเหี้ยน้ำ
เป็นวิวทิวทัศน์ที่ ค่อนข้างที่จะโอเคมากครับนะถ้าเรามองตรงไปด้านหน้านี่จะเป็นภูเขาเป็นทิวเขาที่สวยมาก นะครับผม อ่ะเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
เรากลับเข้าไง
ป่ะ ป่ะเข้านี้เลยนี่เดินลงนี้เลย ป่ะ
สวยนะบอกตรงๆเลยอะ
ป่ะ นี่ไงฝั่งนู้นได้ไหมฝั่งนู้นเดินวนได้ไหม
ลองดูไปลอง
ลองเดินวนดู
น่าจะได้อยู่นะ เอาได้เดินวนได้ เนี่ย
อ๋อ
บรรยากาศก็
มันจะเป็นทางวน
อ๋อนี่ไงแล้วเราก็มา เดินวนไปข้างหน้าเข้าข้างนี้
อืม
สวยจริง
สวยครับสวยทุกคนนี่คืออันนี้จะเหมือนจะเป็นด้านหลังเนาะ
ใช่อันนี้น่าจะเป็นด้านหลัง
อ๋อนี่ไงจะเป็นด้านหลังของห้องเมื่อกี้นี้
เนี่ยแล้วก็มาเข้าตรงนี้
โอ้ยผมว่าคลิปนี้ท่านผู้ชมชอบแน่เลยว่ะกับบรรยากาศตอนกลางวันนะบอกก่อนนะว่ากลางคืนเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นรายละเอียดเยอะใช่อาจจะไม่ได้เห็นรายละเอียดเยอะแบบนี้
ชอบ คนละเรื่อง ไม่
นะครับ
แต่บอกไว้ก่อนเลยนะว่า คือภายใต้ความสวยงามของที่เนี่ย
อ่า
คือแม่งซ่อนอะไรไว้หลายอย่างแน่นอนอ่ะซึ่งเรามันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นอ่ะเอาง่ายๆ
ถูกต้อง อ่า ทุกคนดูเนี่ยห้องแต่ละห้อง
เนี่ย
โหสูงว่ะสูงจริงตรงเนี้ย
สูงจริง โอ้แล้วเรื่องความหลอนนี่ไม่ต้องพูดถึงอะ
ไม่ต้องพูดถึงใช่ไหม
เดี๋ยวใครอยากรู้ก็ไปรอดูใน Facebook แล้วกัน
โอเคเดี๋ยวเรา
ป่ะ
เดินลงไปข้างล่างสำรวจลงข้างล่างแล้วก็เดินออกเลย เพราะว่าท่านผู้ชมจะได้เห็น บรรยากาศแบบไลฟ์สดในตอนกลางคืน
เนี่ยดูดิ คุณดูบรรยากาศเอาแล้วกันว่า นี่ขนาดแค่6 โมงกว่าๆนะ
ใช่ ปะ ไม่ต้องอุ๊ยผมได้ยินแล้ว ใจเย็นใจเย็น
ไม่พูดแล้ว
ใจเย็นผมได้ยินแล้ว
ได้ยินใช่ปะ
ผมได้ยินแล้วใช่
ไม่คือผมอยากจะ บอกว่าความรู้สึกของเราสองคนอะแม่งเหมือนมีใครเดินตามเราตลอดเวลาเลย
ใช่ไหม แต่ผมชอบนะถ้าเกิดว่ามันแบบมันไม่ได้ล้างนะมันถ้ามันไม่ล้างอะผมว่าแม่งสวย
สวย
สวยมากๆ
เนี่ยดูดิ
โหนี่ก็จะเป็นอ๋อห้องเมื่อกี้ที่
นี่ห้องเมื่อกี้เราก็เดินเข้าไปแล้ว
เรามา ปะ นี่จะเป็น
เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นห้อง
ตอนแรกเข้าใจว่ามีลิฟต์ไม่มีลิฟต์
ผมก็เข้าใจแบบนั้นแหละ
ป่ะทุกคนเดี๋ยวเราลงไป
เราลงข้างล่างกันดีกว่า
ข้างล่างนะครับนะ เดี๋ยวไปดูตรงด้านนอก นะครับ
ไม่แต่ข้างล่างเนี่ยไออันเนี้ยค้างคาวมันอาจจะเยอะหน่อย เนี่ยไม่ละจุดเนี่ยอันเนี้ยคือ ที่จะให้ดูทีหลังเนี่ยอันเนี้ยคือจุดเกิดเหตุที่ผมได้ยินเสียงครั้งแรก
อ๋อเป็นจุดที่เราได้ยินเสียง
ใช่เนี่ยคือจุดนี้
แต่ไม่รู้ว่าคือมีอะไรที่นี่หรือเปล่าเกิดขึ้น
ไม่ประวัติเราไม่รู้เลย เนี่ยอันนี้คือจุดที่ผมได้ยินเสียงครั้งแรกแล้วผมก็วิ่งขึ้นไปข้างบน เราออกกันดีกว่า
ป่ะทุกคนป่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราออกไปด้านนอกที่จุดเปิดรายการกันก่อนนะครับนะส่วนท่านผู้ชมที่เข้ามานะครับนะฝากกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับนะคลิปบรรยากาศกลางวันสดๆตามสถานที่หลอนต่างๆนะครับนะท่านผู้ชมจะได้เห็นผ่านทางใน
ใช่ครับ
YouTube เท่านั้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดจมูกก่อนเพราะว่า กลิ่นค้างคาว
ตรงนี้อาจจะเยอะหน่อย
แรงมาก ป่ะ
ตรงนี้เลย นี่แหละ
เดี๋ยวเราไปยืนปิดรายการกัน
ตรงนี้ไหม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยเอาวางตรงนี้ก็ได้
อ่ะโอเคท่านผู้ชมครับนะนี่ว่าเดี๋ยวเราปิดรายการตรงนี้เลย อ่ะลุงบอลยืนก่อนดิโอเค
ระวังหล่นนะ
โอเคตรงนี้เลยยืนนั้นเลยอ่ะ
เนี่ยเอาตรงนี้แหละ
โอเคท่านผู้ชมครับก็ เดี๋ยวเรานะครับนะต้องไปเตรียมตัวแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราต้องไปเตรียมตัว
เพื่อที่ ทำไลฟ์สด ของสถานที่ตรงนี้แต่ถ้าใครอยากดูเดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ดีกว่า
ปักลิงก์ไว้
เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไลฟ์สด ของสถานที่ตรงนี้ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับนะแล้วก็เพื่อนๆสามารถเข้ามารับชมได้เผื่อใครที่ดูไม่ทันเนาะ
ใช่
ในบรรยากาศไลฟ์สดเอาเป็นว่าในการสำรวจของเราเนี่ยในวันนี้นะครับนะก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแต่ฝากท่านผู้ชมนะครับนะรับชมเพื่อความบันเทิง
ใช่
ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่พวกท่านนะแต่ผมบอกเลยว่า บรรยากาศตอนกลางวันเนี่ยซึ่งอาจจะยังดูไม่น่ากลัวแล้วไม่เท่าไหร่แต่ก็ยังมีนะ
ยังมี
เมื่อกี้ยังมีนะ
เป็นเสียงเดินมั่งเสียงคุยมั่งนะ
ใช่ไหม
ใช่
เป็นเสียงเดินเป็นเสียงคุยแล้วก็ได้ยินเสียงก็แก๊กก็แก๊กจะบอกว่าค้างคาวมันก็เป็นไปไม่ได้
มันก็ไม่ใช่อ่ะ
เป็นไปไม่ได้ผมว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่า มีอะไรอยู่แน่นอนที่นี่
คือ ไอสิ่งที่เรามองไม่เห็นอ่ะคือ
อ่า
ผมคิดว่าเขาน่าจะมีอยู่แหละ
อ่า เอาเป็น
แต่ใครอยากสัมผัสว่ามีมากกว่านี้ไหมติดตามคืนนี้ครับ
ติดตามคืนนี้นะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกันก่อนบ๊ายบาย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 
ไปเดี๋ยวเรากลับบ๊ายบาย